ถึงเวลาแล้ว 4 ราศีหมดทุกข์พ้นวิบากกรรม เตรียมรับโชคลาภถูกรางวัลใหญ่ หมอกฤษคอนเฟิร์ม เผยคำทำนายดวงชะตา4ราศี นับตั้งแต่นี้ พ้นจากวิบากกรรมที่ทุกข์ทรมานมานาน ได้แก่ราศีเมษ ราศีตุล ราศีกรกฎ และราศีมังกร ราศีเมษและราศีตุล ที่ผ่านมา 6-7 ปี ทั้งสองราศีนี้ ถูกดาวมฤตยูทับในราศีเมษ และเล็งในราศีตุล ทำให้คนเกิดทั้งสองราศีนี้ ดวงชะตาเหมือนโดนวิบากกรรมซัดถาโถม บางคนชีวิตแย่ ปัญหาชีวิตเยอะ หลายคนสูญเสียคนรัก สูญเสียครอบครัว สูญเสียงาน สูญเสียเงินจำนวนมหาศาล จากที่ไม่เคยป่วยหนัก ก็ป่วยหนัก จนแทบจะเอาตัวไม่รอดก็มี แล้วหลังจากที่ดาวมฤตยูย้าย ราหูก็มาอีก แถมดาวพฤหัสก็มาทับเล็ง ซึ่งก็บอกว่าดี แต่ว่ามันมีราหูมาอีก เรียกว่า โชคซัดกรรมซัด ราศีเมษกับราศีตุลพอสมควร แต่ตอนนี้เป็นข่าวดี ทั้งสองราศีนี้ พ้นวิบากกรรมแล้ว เพราะฉะนั้นทั้งสองราศีนี้ นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป จะดีมาก ราศีกรกฎกับราศีมังกร ซึ่งช่วงที่ผ่านมาก็หนักพอสมควร กรกฎ การงานไม่ราบรื่น โทษถูกเรื่องงาน เงินและคู่ ส่วนราศีมังกร โทษถูกเรื่องสุขภาพ การเงิน และมิตรสหาย แต่ตอนนี้ ทั้งสองราศี ได้ผลเคราะห์โศก เพราะตอนนี้ดาวเสาร์ ได้โยกย้ายออกไปได้ระยะหนึ่งแล้ว พร้อมกันนั้น ดาวพฤหัสบดียังอยู่ในเรือนกัมมะ ซึ่งเป็นราชาโชคของราศีกรกฎ ถือได้ว่าผู้ใหญ่จะให้คุณ ในด้านของหน้าที่การงาน กับราศีกรกฎ รวมถึงราศีมังกร ก็มีเกณฑ์ไปถึงการได้บ้านได้รถ และอสังหาริมทรัพย์ การทำนาย เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ